ค่ะสวัสดีอีกครั้งค่ะสำหรับ FC ผู้น่ารักผู้ให้การสนับสนุน ทางช่างอรัญอินเย็นมาโดยตลอดนะคะ วันนี้ EP 27-66 ค่ะ เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง ช่างอรัญสวัสดีค่ะช่างอรัญ ไม่สนใจเพราะว่ากำลังเตรียมสนามทดสอบค่ะ ฝนตกนะคะ ไม้เปียก กระดาษชื้นนะคะ ระหว่างที่ช่างอรัญเตรียมสถานที่ดิฉันก็จะ ถ่ายทำ มีดนะคะ ที่จะนำเสนอในวันนี้บนโต๊ะ ให้ FC ทุกท่านนะคะ ได้ดูเผื่อสนใจจะได้ทักมานะคะ สอบถามข้อมูลกันเบื้องต้นค่ะ เสร็จงานแล้วเหรอคะช่างอรัญ
ลุยได้
เนี่ยวันนี้มีมะพร้าวนะคะดูนะคะ ไม่ได้ขายมะพร้าวนะคะ ขายมีดแต่ว่าแปลกๆ คือทำไมช่างอรัญเตรียมมะพร้าวและเขียง แสดงว่า จะต้องมีอะไรมานำเสนอเรานะคะในวันนี้ค่ะ เสร็จหรือยังพร้อมหรือยังคะช่างอรัญคะ EP 27 นี้ค่ะ มาค่ะ
ไหนก่อน
เอาเล่มไหนดีเอาเล่มนี้ก่อนดีกว่า
นี้เอางานสั่งก่อนเนาะ
งานสั่งนะคะ อันนี้งานสั่งทำค่ะจาก
นะครับ
ลูกค้า FC ผู้มีอุปการะคุณค่ะ ราคาเท่าไหร่คะเนี่ยช่างอรัญคะอย่าเพิ่งเปิดโฉม เราคุยราคากันก่อน งานสั่งก็ราคาย่อมเยาใช่ไหมคะช่วงนี้
ไม่แพงครับ อันนี้
ใบแกะเลยค่ะ แกะเลย แกะก่อน นี่เหล็กอะไรคะตัวนี้
ใบเลื่อยวงเดือนครับ
ใบเลื่อยวงเดือนนะคะ เป็นปังตอสวยงาม ราคาเท่าไหร่คะเนี่ยช่างอรัญคะเฉพาะ
เฉพาะ มีดอยู่ที่1,350ครับ
ค่ะ แล้วก็ซองเท่าไหร่คะ 300
ซองอีก 300
เป็น1,650รวมส่งนะคะ
ครับ 1,650
วัดขนาดดีกว่า
ตัวนี้ใบมีดอยู่ที่7 นิ้วครับ
ไม่ได้บอกให้วัดสักหน่อยบอกว่าให้โชว์ก่อน
เอาโชว์แล้วก็โชว์แล้วความสวยงามเหมือนเดิม
ไม่ใช่ด้ามเดิมอะไรก็ไม่หมุนอะไรให้ทำเหมือนเดิมทีคะ ไม่ใช่ค่ะ หมุนมีดไม่ใช่หมุนช่างอรัญ
อ๋อครับ
ค่ะ ช้าๆค่ะ ดิฉันเห็นเดี๋ยวนะคะ ขอดูตรงคมทำไมต้องโค้งสวยโค้งแปลกๆอย่างนี้คะช่างอรัญ
โค้งเวลา
ตรงเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ยค่ะค่ะใช่
มีดครัวโค้งเวลาสับ เวลาเฉือนลงเขียงอ่ะมันจะเป็นส่วนโค้งพอดีมันจะไม่จิก
เนี่ยเราทำท่าที่เขียงสิคะเวลา สมมุติว่าทำไมอ่ะ
นะครับ ทำไมส่งโค้งใช่ไหมครับ
ทำไมไม่ตรงๆไปเลย
เวลาถ้ามีดตรงเวลาเราจิกสับอะไรเนี่ยปลายมันจะจิกเขียง
ค่ะ อ๋อ
ปลายมันจิกหน้าเขียงนะครับ
นี่คือเหตุผลของ
อันนี้ถ้าโค้งปุ๊บมันจะลื่นออกไปนะครับแต่มีคมนะครับตรงนี้จะมีคม
อ๋อ ค่ะ
นะครับ มันจะลื่นครับผม
ปาดเข้า อ๋อ
ถ้ามีเชฟแต่ถ้ามันตัดตรงๆเลยเนี่ยเวลาจะจิกเนี่ยจิกลงอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยปลายมันจะจิกเขียงครับ
กัน อ๋อนี่คือเหตุผ
มันจะไม่ลื่น ครับผมมันจะไม่ลื่น
ล ค่ะ โอเค เดี๋ยวนะคะโชว์ซองหน่อยได้ไหมคะ
ซองก็
กันคม
เป็น
ค่ะ
วัวแท้นะครับ
หนังวัวแท้ฟอกฝาดย้อมสีทำด้วยมือ
ครับผม
handmade ทุกอย่างนะคะ
เสร็จ
ค่ะวัดขนาดเลยค่ะ
ใบใหญ่7 นิ้วครับ
7 นิ้วค่ะใบกว้างค่ะ
ใบกว้าง4 นิ้วครับ
4 นิ้วค่ะสันค่ะ
สั นหนา5 มิลครับ
5 มิลค่ะด้ามค่ะ
ด้าม5 นิ้วครับ
5 นิ้วไม้อะไรคะเนี่ย
อันนี้ไม้ชิงชัน
ไม้ชิงชันนะคะ
ครับ
น้ำหนักค่ะ
น้ำหนักตัวนี้ลูกค้าขอไม่ถึง1 กิโลผมก็เลยลดปริมาณให้แล้วเหลืออยู่ที่ 859 กรัม
ค่ะ ก็กำลังดีไม่ต้องใช้แรงเยอะในการสับนะคะ
นะครับ ลูกค้าขอไม่ถึง1 กิโล
จะทดสอบไหมคะเนี่ย
เดี๋ยว
เฉาะมะพร้าว
อันนี้ผมเอาเตรียมมาแล้วนี่ครับ
อ๋อ ดิฉันก็ว่าวันนี้แปลกๆนะคะ
นี่เตรียมมาแล้วนี่ครับมะพร้าวเหี่ยวหน่อยนึงไม่ต้องใช้แรงมากครับนี่ครับ
เดี๋ยวก่อน ช่างอรัญทำไมใจร้อนจังคะเนี่ย
นี่เลย
โอ้โห
อย่าใจเย็นอยู่นั่นแหละ
ใช้แรงเยอะไหมคะเนี่ย
ไม่ต้องใช้แรงเยอะเลยครับว่ามีด
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดิฉันจะถ่ายหน้าช่างอรัญให้ดูว่าใช้แรงเยอะไหม ถ้ากัดฟันกัดกรามนี่แสดงว่าใช้แรงเยอะใช่ไหมคะ <laughs> เราจะได้พิสูจน์ความเป็นจริงนะคะว่า เนี่ย แทบไม่ได้ใช้แรงแต่วันนี้มะพร้าวเหี่ยวก็เลยต้องจึ๊กมันไม่จึ๊กจึ๊กให้เหรอคะอ๋อค่ะ
มะพร้าวมันเหี่ยว มะพร้าวมันเหี่ยว นี่นะครับ
เดี๋ยวดูหน้าช่างอรัญด้วยนะคะเดี๋ยวฉันจะให้ดู
เนี่ยเวลาส่วนโค้งเวลามันลงเขียงลงอะไรปุ๊บมันจะไม่จิกมันจะไหล
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะเดี๋ยวฉันจะให้ดูที่ช่างอรัญโม้ไว้นะคะว่ามันจะไหล
นะครับ นี่ครับ เวลามันลงปุ๊บเนี่ยมันจะไม่จิกกับ พื้นเขียงมันก็จะไหล
อืมค่ะ
นะฮะส่วนโค้งของมันเป็นความดีของส่วนโค้งนะครับ
นี่อ๋อค่ะ พอเมื่อกี้สาธิตยังไม่เห็นภาพจริงใช่ไหมคะ
ครับ
อืมค่ะ
นี่ครับ
นี่ค่ะ
จะเป็นซอยหมูซอยเนื้อซอยอะไรก็ได้ครับไม่มีปัญหาซอยผักเนี่ย
อ๋อค่ะ
มันจะส่วนโค้งมันก็จะไปของมันเองไปอย่างนี้เลยนะครับ
อ๋อ ค่ะโอเคแล้วค่ะ นี่ขนาดมะพร้าวเหี่ยวๆก็ยังคมอยู่นะคะ
มะพร้าวเหี่ยวเนี่ย
ค่ะ คนนี่เหี่ยวไหมคะเนี่ย
ยังครับยัง
ยังไม่เหี่ยวนะคะค่ะค่ะยังมีแรงทำมีดอีกหลายเล่มใช่ไหมคะ
ใช้ได้อยู่ ยังครับ
อืม เดี๋ยวดูท่าสับเดี๋ยวดูหน้านะคะอ๋อง่ายๆสบายๆค่ะ หน้ายังอ่อนอยู่เลยนะคะ ช่างรันพอเถอะ
อะไรอ่อนครับ
หน้าค่ะ ไม่ใช่ปัญญานะคะ <laughs>
สรุปแล้วมะพร้าวลูกนี้จะได้กินไหมครับเนี่ย
ไม่ต้องกินแล้วค่ะ พอก่อนช่างรันพอเถอะ
ฮะ
ยังไม่ได้สนใจจะกิน มาเรายังต้องใช้เวลาอีกหลายๆเล่ม
ไม่นึกว่าจะให้ปอกเสร็จแล้วกินโชว์ด้วย
โอ้ไม่ต้องค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะไม่ต้องค่ะ เนี่ยจ้าง50 บาทแสดงซะ500เชียว แม่
โอเค
ค่ะพอก่อน
นะ
เดี๋ยวเราจะดูมีดนะคะว่าแหว่งไหมนะคะ
ไม่แหว่งไอ้เอา
มาให้ดูหน่อยจิ
ขนาดนี้ถ้ามีดแหว่งก็ไม่ขายแล้วครับ
แต่ยังไม่ได้สับแต่ว่าสับได้สบายใช่ไหมคะ
สบาย
มาค่ะ
ผมจะสับเกินกว่านี้เดี๋ยวเขาจะหาว่าโม้
ใช่
คมมันจะเป็นคมลักษณะแบบ
ทำยังไงคะเนี่ยตัวเนี้ย
คมตัวนี้ เป็นคมเปิดสำหรับสับกระดูกโดยเฉพาะ
อ๋อค่ะค่ะ
นะฮะ เรียกว่าคมแบบคอนแบก
อ๋อ
นะครับ
ค่ะเอาวางก่อนค่ะสงวนราคาตอนนี้งานสั่งนี่ราคาพิเศษนะคะ
พิเศษแล้วครับ
ค่ะ1,650โอเคค่ะต่อไปค่ะเดี๋ยวค่ะก่อนที่จะไปเล่มที่จะขาย
รวม
นี่ดิฉันเห็นขึ้นรูปไว้เนี่ยงานสั่งเหรอคะ
พวกนี้เป็นงาน
เป็นคอลเลกชันเลยเหรอคะเนี่ย
คอลเลกชันมีดเชฟญี่ปุ่น
อ๋อเจ้าของคนเดียวเหรอคะเนี่ย
ครับ คนเดียวครับคนเดียว
9เล่มเนี่ยนะคะ
สั่งทั้งหมด9เล่ม
อ๋อมีเนี่ยอีกเล่มหนึ่ง
8เล่มนี้เล่มที่9อันนี้เสร็จนี่ขัดเสร็จแล้ว
อ๋อกลัวสนิมขึ้นก็เลยคุมไว้ก่อน
สนิมไม่ขึ้นไม่มีสนิม
อ๋อเหล็กนี้ตั้งสนิมเหรอคะ
ไม่มีสนิมครับ
อ๋อค่ะ
นี่ขัดเสร็จแล้ว
อ๋อ ค่ะ
นี่นะครับ
แต่คนนี้ขึ้นรูปไว้
แต่ตัวนี้มันกวมเป็นรอยเฉยๆครับที่ห่อ
อ๋อค่ะเพราะว่าคนทำเป็นรอยก็อยู่แถวๆนี้แหละค่ะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวให้ท่านลูกค้าดูทรงเผื่อว่าสนใจและตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเข้าด้ามอะไรหมดทุกเล่มแล้วก็จะโชว์ให้อีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
โชว์ให้ดูว่าเนี่ยออเดอร์ลูกค้าสั่งทั้งหมด
มาค่ะ ขายเล่มไหนดีวันนี้
วันนี้เล่มนี้ครับวันนี้ไอหัวอะไร
จ้า ก็ เหมือนปลาไหลเลยค่ะ
ปลาไหลใบข้าว
ทรงอะไรคะเนี่ย ใบข้าวปลาไหลใบข้าวหลายชื่อจังเลยนะคะ
ไหลเอาค่อยว่ากัน
เหล็กอะไรคะเนี่ย
เหล็กแหนบครับ
เหล็กแหนบแท้นะคะ
ครับ
หมุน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 โชว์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  โอ้หนาจังเลยน้ำหนักถ้าจะดีนะคะเนี่ยทะลวงฟัน
อันนี้สำหรับเข้าไร่เข้าสวนนี่น้ำหนักดีครับน้ำหนักเบาไม่หนักครับน้ำหนักตัวนี้ไม่หนัก
แจ๋วเลยเนาะ ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นใบมันเล็ก
เดี๋ยวดิฉันจะถาม
แต่ยาว
ราคาช่างอรัญให้เผลอๆก่อนเท่าไหร่นะคะช่างอรัญขายอะค่ะ
นะ ตัวนี้
มีเล่มเดียวเหรอคะ
มีเล่มเดียวครับ
<laughs> ชอบตีเล่ม
เพราะว่า
พอตีแต่ละเล่มนี่คือหมดแรงใช่ไหมคะ
มันไม่เหมือนกันแต่ละเล่มจะทำก็ไม่เหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ
จะทำให้เหมือนกันสัก10เล่มทำไม่ได้หรอกครับ
มันเป็นงาน handmade อะนะคะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ ใบยาว12นิ้ว
12 นิ้วค่ะกำลังดีใบกว้างค่ะ
ครับผม ใบกว้าง 1.8 นะครับ
ค่ะ
1.8 นิ้วนะครับ สันหนา5 มิล
ค่ะ
ด้ามยาว7นิ้ว
ค่ะ
ครับด้ามไม้ประดู่
น้ำหนักค่ะ
ด้ามสวยครับ น้ำหนัก560 กรัม
โอ้กำลังดีเลย
กำลังดีครับน้ำหนักกำลังดีฟัน
ค่ะ
ไม่หนัก
ไปก่อนเลยไหมคะ
อันนี้เราไป
ก่อนไปเดี๋ยวดิฉันเห็นอะไรตรงนั้นสีส้มๆเอามีดวางก่อน
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเราไปฟันกันอันนี้อะไรคะ
ไอ้ตัวนี้คือ สายรัด ฝักมีดนะครับ
อ๋อค่ะ
ไว้สำหรับฝักมีดที่เป็นแบบ
อ๋อนี่ขนาดเล็ก
มีดอย่างนี้ อันนี้ขนาดเล็กครับอันนี้ขนาดเล็กถ้าว่า
ค่ะ อยากได้ใหญ่ก็สั่งไป
มีดใหญ่ก็สั่งออเดอร์มันจะเป็นรัดอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ อ๋อ
รัดฝักมาแล้วก็สายจะร้อยนะครับ
มีสาย อ๋อค่ะ
แล้วตัวนี้จะเป็น ตัวกระตก
กันตก อ๋อ
นะครับ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวนี้ผมทำอยู่450ครับ
รวมส่งนะคะ
ครับผม
หนังแท้
หนังแท้ครับหนังวัว
เย็บมือ
ทำมือหมด
ย้อมสีด้วยมือทำมือหมด handmade หมดนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วค่ะเราไปทดสอบ ปลาไหลกันดีกว่าค่ะ
ทดสอบอันนี้ดีกว่าเนาะ
ค่ะไม่ใช่มีดนะคะเป็นปลาไหลค่ะ
ปลาไหล
ไปเลยค่ะช่างอรัญ ราคาเท่าไหร่นะคะ ช่างอรัญเล่มนี้
670 บาท
670 670 บาท ขอต่อหน่อยได้ไหมคะ
เอาอีกละทำเล่มเดียว อย่าต่อเลย
อ๋อ
นะฮะ
ช่างอรัญไม่ให้ต่อ ก็ไม่ต่อก็ได้ค่ะ
นี่
670นะคะ มีเล่มเดียว ท่านไหนสนใจทักมาได้เลย โอ้โอ้โหโอ้โห
นี่ครับ อันนี้ตาไม้นะครับเนี่ย
จ้ะ
นี่
670รวมส่งนะคะ เหล็กแหนบแท้
โอ้โหฟันดีมากเลยครับ
ทรงใบรวงข้าวปลาไหล ช่างอรัญ
ฟันดีมากเลย
มีเล่มเดียวนะคะ ขยับไปขยับมาอยู่แถวนี้แหละค่ะ
ใครได้ไปติดใจแน่ครับ
น้ำหนักดี น้ำหนักดีมากๆเลยเหรอคะ
น้ำหนักดีมากครับ
ประหยัดแรงเหรอคะ
ประหยัดแรงมาก
ค่ะ ยิ้มค่ะยิ้ม นี่เห็นไหมว่านอนสอนง่ายไหมคะ ค่ะ
โดนบังคับ
670 นะคะ EP
ครับ
27-66 เสนอเล่มนี้นะคะ ท่านไหนสนใจรีบทักมาเลยค่ะ
เล่มเดียวนะครับเนี่ย
มีเล่มเดียวค่ะ สำหรับ EP นี้ลาไปก่อนค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ